ปทุมธานีร้อง กกต.โกงการเลือกตั้ง ทั้งมีรถขนมาเลือกตั้ง และซื้อเสียงหน้าหน่วยเลือกตั้งนายกเล็กธัญบุรี เวลา 15 นาฬิกาวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี นายชนัท รานุรักษ์ ประธานอำนวยการลูกปทุมต้นแบบต้านโกง ได้ยื่นเอกสารพร้อมหลักฐานเป็นภาพนิ่งและภาพวิดีโอ การกระทำที่เข้าข่ายทุจริตเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลธัญบุรี คือการใช้รถหลวงขนคนไปลงคะแนน การซื้อเสียงหน้าหน่วย มามอบให้กับกกต.ปทุมธานี และขอให้ช่วยตอบข้อสงสัยว่า การที่มีนักการเมืองเกี่ยวข้องกับผู้สมัคร ไปทำสัญลักษณ์มือเป็นหมายเลข รวมถึงการให้สัมภาษณ์คล้ายลักษณะหาเสียงในหน่วยเลือกตั้งนั้น เป็นสิ่งที่กระทำนั้นสามารถทำได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าสามารถทำได้ทั่วประเทศจากนี้ไปจะได้ทำ เพราะอาจเป็นการเหลื่อมล้ำกันระหว่างผู้สมัครที่ไม่มีชื่อเสียงกับมีชื่อเสียง นายชนัท รานุรักษ์ ประธานอำนวยการลูกปทุมต้านโกง กล่าวอีกว่า มีประชาชนพบการทุจริตการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี ซึ่งอันอาจเป็นการเอื้อหรือช่วยเหลือ หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น โดยใช้รถทางราชการขนคนไปเลือกตั้ง และการจ่ายเงินให้กับผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งที่บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้ง และยังมีพยานบุคคลที่รับฟังสิ่งที่อดีตนายกเทศมนตรีธัญบุรีคนหนึ่งพูดออกสื่อโทรทัศน์และสื่อโซเชียลมีเดียพิจารณาแล้วเห็นว่าคำพูดที่บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าเมียกับลูกเขาจะได้ไหม อันนี้เป็นการจูงใจหรือโน้มน้าวให้คนฟังคิดว่ากลัวสองคนนี้จะไม่ได้ จะต้องเข้าคูหาเลือกสองคนนี้ อาจเข้าข่ายโน้มน้าวจูงใจให้คนที่ได้รับฟังคำพูดและยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ไปลงคะแนนเลือกบุคคลทั้งสอง อันเป็นการกระทำผิดตามมาตรา 70 หรือไม่ ซึ่งอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง ทั้งนี้มีผู้เสียหายหลายรายได้ส่งข้อมูลการติดต่อให้ฝ่ายสืบสวนกกต.เพื่อเชิญมาให้ปากคำแล้ว นอกจากนี้นายชนัทยังฝากถึงกกต.ปทุมธานีว่า ควรวางมาตรฐาน ควรวางบรรทัดฐานให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง